ว่ามื้อนี้เป็น มือที่เลิกงามยามดีนะคะมีงานแต่งหลายงานเลยทีเดียวค่ะโรงแรมต่างๆนี่ต้องบอกไว้เลยว่าเต็มทั้งหมดเลยล่ะค่ะเพราะว่ามื้อนี้เป็นมือเลิกดี
ตอน แมนครับผม ครับ
แต่งงานกันหลายคนค่ะ
มื้อนี้คุณหมอกับไปรับแต่งหน้าเจ้าสาวบ่ครับผม
ค่ะกับมีเจ้าสาวอยู่แถวริมบึงนะคะ
เอาแต่งหน้าคนนั่นดีครับว่าแม่นแต่งแต่หน้าศพ
<laughs> แต่งหน้าคนค่ะผู้ใดอยากเรียนแต่งหน้าก็มาเชิญติดต่อได้ด้วยค่ะหลังเวทีค่ะค่ะ
ราคาบ่แพงเนาะครับผม
แมนค่ะอ้าวตั้งไหนกะเขามาแต่งงานกันเถอะเนาะมื้อนี้เนาะเนื่องจากว่าเภสัชเอกโสดนะคะตอนนี้ก็ยังโสดยังไม่ได้มีแฟนสิมาหาแฟนอยู่ในถนนคนเดินนี่แหละค่ะ
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับสันใหญ่ๆสิ่งเฮ็ดเวียกดีๆครับ
ขอบคุณค่ะ
เอายับเข้ามาด้วยครับมาใกล้ๆครับ
ทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอรู้ว่าฉันชอบ จะทำยังไงให้รู้ ความในโดยไม่ต้องบอ กว่ารักว่าชอบขนาดนั้นจะให้ฉันทำยังไง จะทำยังไงกันดี ให้มีเพียงฉันและเธอ จะทำยังไงดีนะ จะให้เธอเข้ามาใกล้ๆจะทำยังไงดีนะ
ขอบคุณครับ ฝากดูแลทุกคนเลยครับ
จ้องตาและทราบความใน
อ้าว
จะทำยังไงยังไง ให้เธอเข้าใจฉันเลย จ้องตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้ว ไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอจะเป็นแต่เธอ อันตีโอเซอร์เสมอยังเคยโทรอา น่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ประจาน ต้องร้องผ่านลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ เอาฉันขึ้นนะคะฉันวิ่งหมุนกลับทางเก่า ขอบคุณค่ะ สบตาก็แล้ว ยิ้มให้ก็แล้วไม่เห็นมีวี่แววรักเปิดเผย หน้าตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นเห็นแต่เธอ ลูกเธอเสียงเบอร์ยังเคยที่โทรอ้างน่ารำคาญ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ จะได้เธอร่วมชายคาบ้าน จนนาทีสุดท้ายยอมอายยอมให้ ประจาน ประกาศรับรองผ่านจะลั่นบ้านอยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
เอาว่าจังใดก่อน ว่าจังใดก่อน
เดาใส่กับว่าสนใจ
อยากแต่งงานว่าตี
ค่ะ
ข่อยเหลียวเบิ่งนี่ว่าเป็นของเจ้าใหญ่กว่าของข่อย
<laughs> มื้อนี้
กล้าม
หมอลำไฟงี้
ใหญ่ก็
ค่ะหมอลำไฟงี้สิมาหาสามีอยู่ในถนนคนเดินนี่แหละค่ะ
เอามากแบบไหนล่ะครับ
ค่ะโสดมาหลายเดือนแล้วมักฝรั่งค่ะ
มักฝรั่งที่นี่คือมักฝรั่งนี่
เพราะว่าประเทศเขาเปิดประเทศอีกจักน้อยนี่ค่ะ
อ๋อที่ได้เชื่อมสัมพันธ์ทำไมตรีครับ
ค่ะ เชื่อมสัมพันธ์ค่ะ
นอกจากสิขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้กำลังใจเฮามื้อนี้แล้วเนาะครับ
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็ต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อำนวยความสะดวกให้เฮานะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็
และก็ที่ขาดบ่ได้คือเทศบาลนครขอนแก่นนะครับที่เปิดพื้นที่ให้เฮาได้มีโอกาสมาแสดงศิลปะวัฒนธรรมไปพบปะพี่น้องได้มอบความสุขม่วนซื่นให้กับพี่น้องนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็สำคัญที่สุดก็คือทุกท่านที่ยืนอยู่นี่แหละค่ะปากอาเซเวยงสิแหละค่ะกะหมอลำเห็นแล้วก็รู้สึกมีกำลังใจ <laughs> เสียข่าวหัวค่ะหัวเนี่ย
และกับผู้อยู่เบื้องหลังนะครับลานโคมไฟสวยๆนะครับเพิ่นมาซอยอำนวยความสะดวกเรื่อง
ค่ะ ค่ะ เรื่องไฟค่ะ
ไฟนะครับเพราะว่าเพิ่นมีไฟแรงนะครับผม
ค่ะเป็นบุญไฟแรงจะในก็ไปซื้อโคมไฟสวยๆนะคะในช่วงหน้าหนาวนี่ไปเปิดอยู่ในเฮียนค่ะ
คุณพี่เพิ่น น่ารักคักนะครับ
<laughs> ค่ะเอาค่ะจะในก็ขอฝากไปเลยกันแล้วกันเนาะลองไปเรื่อยๆกันแล้วกันค่ะเมื่อนี้อยู่น้ำกันหอดตีหนึ่งตีสอง <laughs> Look at me, you may think you see who I really am, but you never knew me. Every day is as if I play apart. Now I